ฝากไปถึงรัฐบาลแล้วก็ผู้มีอำนาจทุกคนนะครับ จำคำผมไว้นะครับ ในเมื่อครั้งนี้ พวกท่านไม่ทำให้มันจบ สงครามครั้งต่อไป ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะแน่นอน ทหารจะตายเยอะกว่าเดิม ประชาชนก็จะตายเยอะกว่าเดิม บ้านเรือนประชาชน พังเสียหายประเทศชาติ ก็พังหนักกว่าเดิม เพราะพวกท่าน ห่วงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง ผมรู้ กูพูดไปพวกมึงไม่ฟังกูหรอก เพราะพวกมึงไม่เคยให้ค่าประชาชนอย่างพวกกู พวกมึงห่วงแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง แต่กูแค่อยากจะพูดแค่นั้นแหละ ในฐานะของคนชายแดน ครอบครัวก็ครอบครัวกูก็เดือดร้อน พี่น้องชาวไทยแถบชายแดนบ้านกูก็เดือดร้อนทุกคน ถ้ามึงรักชาติจริง มึงรักประชาชนจริง มึงทำให้เห็นสิ อย่ามีแต่พ่นน้ำลาย